ลูกค้ากลุ่มยกกระชับย้อนวัยต้องเข้าแล้ว วันนี้พามาเยี่ยมชมคลินิกเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้า ยกกระชับย้อนวัย ด้วยเทคนิคที่หลากหลายและราคาจับต้องได้ ลูกค้ากลุ่มยกกระชับก็เยอะขึ้นมากกว่าแต่ก่อน โดยเฉพาะกลุ่มจังหวัดใหญ่ ๆ ของแต่ละภาคค่ะ ไม่ว่าใครๆ ก็ต่างต้องมาถึงจุดที่ต้องยกกระชับ เพราะฉะนั้นลูกค้ากลุ่มนี้มีแต่เพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ ทำให้เอเจนซี่ศัลยกรรมเกาหลี มีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาตลอดทั้งปี สามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เพียงต้องมีความรู้ความสามารถในการให้คำปรึกษาศัลยกรรมเชิงลึก และข้อมูลเกี่ยวกับแพทย์ เกี่ยวกับโรงพยาบาล เพื่อช่วยให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความมั่นใจค่ะ ซึ่งเรามี Academy ที่ได้รับรองมาตรฐานจากหน่วยงาน โรงพยาบาล บริษัทด้านการแพทย์ ที่จะช่วยให้คุณมีความรู้ได้อย่างมืออาชีพ และพร้อมให้คำปรึกษาลูกค้าค่ะ